สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะสินเชื่อของ Pss Money อ่ะยุทธเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วหนึ่งรอบนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรครับนะก็ฝากเตือนภัยไว้ด้วยละกันเนาะนะครับของ Pss นะครับที่พี่เขาเอ่อเข้าไปสมัครเนี่ยนะครับจะ ถึงจะโหลดยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ไปพูดคุยกันทางบ้านเขียวนะครับอันนี้ผมรู้เลยนะฮะไปคุยทางบ้านเขียวนะครับแล้วก็มีการกรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรทุกๆอย่างนะครับของ Pss Money นะครับก็ สินเชื่อพวกนี้นะครับเป็นมิจฉาชีพที่แอบแฝงนะครับแอบอ้างอ่ะนะครับคือจะหลอกเอาเงิน หลอกให้เราโอนเงินก่อนนะครับ ด้วยวิธีเดิมๆนะฮะ หาว่าเราเนี่ยกรอกข้อมูลผิดใส่ที่บัญชีผิดเป็นหนึ่งตัว แบบนี้ทุกครั้งทุกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไปพูดคุยทางบ้านเขียวเถื่อน นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับหลอกให้โอนเงินก่อนเนี่ยอย่างพี่เขาเนี่ยนะครับคือไปกู้เนี่ยได้ยอดมาเท่าไหร่สองแสนบอกว่าอนุมัติแล้วนะครับแต่ว่าเราไปกรอกเลขที่บัญชีผิดหนึ่งตัวทำให้ระบบของมันเนี่ยล็อกเออล็อกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถที่จะโอนเงินให้เราได้ เออขู่ว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดี นะฮะว่าบริษัทมันเสียหายนู่นนี่นั่นนะฮะทำให้เราจิตตกเป็นกังวล เออ เงินก็ไม่ได้แต่ทำไมต้องไปโอนให้มัน เห็นไหมมันน่าคิดนะนะครับพวกนี้นะครับเป็นสินเชื่อโจรมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับดูดีๆวิเคราะห์ดีๆนะครับเออหลายๆท่านเนี่ยที่เข้าไปเจอพวกนี้ มันหลอกให้โอนเงินก่อนไม่มีใครหรอกครับที่จะตั้งใจไปกู้เขาแล้วเนี่ยกรอกเลขที่บัญชีผิดไม่มีเออหลายๆหลายๆท่านนะครับก็คัดลอกมาจากแอปมันจะผิดได้ยังไงเอออุตส่าห์คัดลอกมาแล้วนะ ไม่มีทางผิดหรอกครับ คือไอ้พวกนี้มันเป็นเป็นโจรอะนะก็ต้องระวังหน่อยนะครับเมื่อกี้ยุทธก็มีไลฟ์สดจบไปนะครับเอ่อประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็มี สินเชื่อที่ พูดบ่อยที่สุด ก็คือ Easy นะครับสำหรับวันนี้นะ มี Easy แล้วก็ซับพัดรองลงมานะครับวันนี้ได้พูดคุยกับหลายๆท่านเลยนะครับท่านใหม่ๆเนี่ยก็เข้ามาติดตามกันเยอะนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันน่ะมันเป็นประโยชน์มากๆนะฮะสำหรับท่านใหม่ๆที่ เผลอหรือหลงกดนะครับเงินกู้ของแอปเถื่อนอะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วแรกๆอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแอปเถื่อนหรืออะไรนะฮะเราเห็นโฆษณานะครับที่มันดูน่าเชื่อถือนะครับอยู่ในโลกออนไลน์ นะเป็นผมเองผมก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช่นะเออเห็นโฆษณาเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะขนาดอยู่ในเพโตก็มีอะไรก็มีหมดนะครับ แต่พอกดกู้เข้าไปแล้วอ้าว มีการแฮ็กข้อมูลมือถือนะฮะมีการตัดต่อเอารูปภาพไปประจาน โหโดนเละเลยนะฮะโทรด่าข่มขู่คนรอบข้างนะครับพูดไทยไม่ชัดมั่งอะไรมั่งนะฮะเบอร์ต่างประเทศก็มี อ๋อ หลายอย่างครับ นะแล้วขั้นตอนที่เราจะต้องทำยังไงดี ก็ต้องบิด มันก็ต้องหยุดจ่ายครับ นะฮะหยุดจ่ายก่อนเลยครับบางคนยังจ่ายอยู่เลยอะขยายเวลานู่นนี่นั่นไม่เอาครับ ยิ่งจ่ายขยายเวลามันยิ่งแย่ หลายๆท่านเนี่ยไม่ได้โดนแอปเดียวนะครับทุกวันนี้นะฮะไหลยาวเลยนะครับเป็น สิบ ยี่สิบ แอปเลยนะ แล้วถ้าอยู่ในวังวนแบบนี้นะครับ สักประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนี่ยยอดพุ่งไปถึงหลักแสนก็มีนะครับ อย่าปล่อยมันไว้นาน พยายามแก้ไขหน่อย คุณจะทำยังไงก็ได้จะล็อกโปรไฟล์จะไปแจ้งความ เออหรือว่าจะไงล้างเครื่องเปลี่ยนซิมโหลดวูคอ เอ่อไปเลื่อนการตั้งค่าไม่ให้เข้าถึงสิทธิ์ในมือถือเรา หรือจะอธิบายให้คนรอบข้างฟังว่ามันคือมิจฉาชีพเออเราไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันใดๆ ได้หมดแหละขอให้ทำ ขอให้ทำเถอะครับ นะแล้วก็ปล่อยผ่านนะไม่ต้องไปรับสายอะไรมันนะ เดี๋ยวจะจิตตกนะครับแล้วไอ้แอปที่เราบิดไปหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกดเข้าไปดู เดี๋ยวคุณก็เห็นดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นมันสูงขึ้นคุณก็จิตตกอีกแหละ คุณจะไปดูมันทำไมก็เราไม่จ่ายแล้ว คุณเห็นว่าดอกเบี้ยขึ้นคุณเครียดคุณจิตตกมันย้อนแย้งกันนะครับก็คุณไม่จ่ายแล้วแม้แต่บาทเดียว คุณไปดูก็เท่านั้นนะครับก็คุณไม่จ่ายแล้วไม่ต้องซีเรียสถ้าคุณซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยมันสูงทั้งๆที่คุณบิดไปแล้วอ่ะแสดงว่าคุณจะจ่ายมันหรือ อ่าไม่ต้องไปดูมันนะครับ ถอนการติดตั้งมันออกไปซะเลื่อนปฏิเสธการเข้าถึงสิทธิ์ในมือถือออกให้หมดแล้วค่อยลบมัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับนะบิดให้หมดเลยพวกแอปเถื่อนพวกนี้นะฮะมันเป็นภัยต่อสังคมนะครับนะคือจริงๆหน่วยงานอะไรภาครัฐภาคเอกชนเขาก็ก็ทราบดีอ่ะนะครับผมก็วิงวอนด้วยแล้วกันครับเนาะ ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ดูแลตรงนี้หน่อยนะครับประชาชนทุกคนเนี่ยเขาโดนแอปเถื่อนเนี่ย ที่เป็นแอปเถื่อนนะครับ อ่าถ้าอยู่ในธนาคารที่ถูกต้องนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันครับนะทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับช่วยหน่อย